สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ วันนี้พามาเอามิมพี่น้อง เอาผึ้งมิมครับ พี่เพิ่นมาถางอัน
อ้อยหนู
อ้อยหนูครับ พอไว้ ผมก็เลยมาเอาครับพี่น้อง ฮังใหญ่อยู่ครับคุณครับ อยู่ในไหนคุณครับ น้ำหวานใหญ่ดีอยู่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวใส่ยาพ่นเอานะครับเนาะ ยาเส้นยาซองนี่แหละครับ เด็กน้อยเบิ่งกะบ่ดี อย่าไปหาเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ บุหรี่เนาะครับเนาะ เอายาพ่นเลยครับพี่น้อง บ่ต้องเอาธูปเอาควันพ่นดอก เดี๋ยวไฟไหม้ป่าอ้อยเขาจะได้ตัดอ้อยฟรีให้เขา
เป็นสัตว์มีพิษนำ
ครับผม
เด็กน้อยอย่าเลียนแบบ
เอายาเป่าเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม เอาเลย เอาเลย เอาเลยพี่น้อง ไปเลย
เอาครับ เบิ่งวิธีการต่อไปครับ โอ้ น้ำหวานเต็มดีแท้
ฮังเก่าดิ ฮังเก่า
อยู่ฮังเก่านะ เอามีดปะ
บ่ มันเก่าแหละ
แต่น้ำหวานดีอะเนาะ
น้ำหวานดีอะ แต่มันบ่ใหญ่
เบาๆ เดี๋ยวมันไหลง่าย เดี๋ยวมันแตกอะ มันจับอยู่นำกันสองสามงาปานนั้น
โอ้ย มันเห็นบ่
เป็นเรื่องมั้งเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย โอ้ อาเจใจหังอร่อย อู้ น้ำหวานแตกน้อง ยาคม
เป่าสองสามเทื่อแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราลวด ผู้ใดเอาบ่เป็นก็บ่ต้องไปหาเฮ็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดย้านก็บ่ต้องไปเฮ็ด มันผิด
เดี๋ยวพอฉันดูก่อน เอามาดูก่อน เออ
เห็นบ่ครับ
นี่ครับ แต่ผมกับบ่มักคือกันครับ เมื่อก่อนผมเอาไปแต่ผมเห็นแล้วครับ แต่ลูกจะออกเบิดแล้วเนาะ ถ้าลูกออกเบิดก็ย้าย
มันเป็นทางเก่าพี่น้อง มันที่ งานอยู่แต่ว่าน้ำหวานเตรียมดีอยู่พี่น้องเบิ้ง ครับพูดครับหัวมัน ปกติเขาเห็นในคลิปเนาะครับเขาเอาถูบล้นเอาเนาะครับวันนี้เขาบ่ได้เอาถูบมาครับ เอา ยาเป่าเลยครับพี่น้อง สูตรโบราณครับผม อันนี้บ่ได้นำให้สูบบุหรี่นะครับเนาะ
เด็กๆจะเลียนแบบพร้อม
โอเคครับเด็กๆจะเลียนแบบเด้อ
สัตว์มีพิษ
ไม่ต้องใส่เครื่องป้องกันอย่างหรอกครับ เอาเลยสดๆเลย ครับ โอเค ไปพี่น้องเรียบร้อยครับผม นี่ครับ ที่เป็นมาถางไอ้ หนูไว้ ไม่แต่ยิงหนู มือเลี้ยงพนาวาพี่น้อง นะครับ ทางหนูไว้พี่น้องพูนทางในพูน ว่าจะมายิงหนูมือเลี้ยงพนาวาผมยิงมาเป็นน้ำดอกพี่น้อง เอามีผมเอาได้อยู่ครับสบายสบาย ใส่ห้างหนึ่งแล้วพี่น้องผมอู้
จอช่องครับนั่นจอช่องยิงหนูเพิ่งเอา
คุณครับเขาหยอดทำไว้ครับพูนอยู่ในผมเบิ่งว่าเป็นน้ำเพิ่นดอกครับ ครับ ทุกมือก็พอได้กินอยู่เนาะพี่เนาะ
แล้วก็พูนเบิ่งเอา
พอได้กินอยู่เนาะแต่ละมือเนาะ
งาน เดี๋ยวนี้ก็กลัวหนูแล้วเดี๋ยวนี้ ครับนี่
<laughs> เดี๋ยวมื้อเลี้ยงมันมาดีกว่าหนูสู้กินพะนาพี่น้อง ฮะไปพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับห้างหนึ่งห้างแรกในปีนี้ครับ มื้อผมว่าจะไปหาอยู่ติดไทยเพจพี่น้องเบิ่งเต็มๆเลยครับ อันนี้ก็ซองหนึ่งครับเป็นหยอดเขาไว้ใน ไปพี่น้องโอ้สบายๆครับห้างนี้ต่ำๆอยู่ต้นหูเสือครับต้นใบบรรทัด
เดี๋ยวมือแรงพามางับหนู
เดี๋ยวมื้อแลงเพิ่นดิ เพิ่นอาจจะบ่ได้ถ่ายเบิ่งเนาะครับ เพิ่นก็มาจอบยิงเดี๋ยวเฮาก็รอลุ้นกันยามเช้าคำเพิ่นล่ะครับ อันนี้ก็สำเร็จไปแล้ว คุณครับห้างใหญ่เลยครับใหญ่บ่ใหญ่เลย โอเคครับผม ไปกลับพี่น้อง เอาไม่ยากครับมิมเอาง่ายๆครับไม่ต้องไปยานมันหรอกครับ แต่ว่าคนยานก็ มัน แต่ละคนเนาะครับบ่คือกันแต่ว่าเขาบ่ยานเขาก็เอาไปเลย ไปครับผม มาบ้านกัน
โอ้ยเจ็บแล้ว
คุณครับห้างใหญ่ครับพี่น้อง คุณโอ้ น้ำหวานเต็มดีครับคุณเอาครับ หัวว่าใหญ่ปานไหนครับหัวน้อยๆมัน มีน้อยหนึ่งที่ ไปครับ
ภาพนี่เลยครับเนี่ย สุดยอดมาก
โอเคครับเสร็จแล้วพี่น้อง เรียบร้อยครับผมเสร็จภารกิจเรียบร้อยเนาะพี่น้อง นั่งใหญ่อยู่พี่น้องมึงครับคุณครับ อันนี้ก็เอามาให้เพิ่นแล้วครับไม่ได้เอามากินหรอกครับพี่น้องเอามาให้เพิ่นซื่อๆ ครับผมเอาแฟง ครับ อันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับเนาะ เสร็จภารกิจแล้ว ผู้ใดมาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยว มื้ออื่นครับมื้ออื่นผมที่ ออกล่าเนาะครับเนาะหาผึ้งมิ้ม เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกสักคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่รู้ว่าสิได้คือบ่ได้ก็ คลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อผมครับโอ้งามครับพี่น้อง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งเดียวครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็โอเคเนาะครับ สวัสดีครับผม